ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใหม่จากช่อง Sasideni Crafts ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ค่ะวิธีการถักสายคล้องแมสอีกแบบนะคะ เป็นดอกไม้ติดแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ส่วนไหมนะคะเพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ตามความชอบได้เลยนะคะ สีของดอกไม้ก็เหมือนกันค่ะ ปรับได้ตามความชอบนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือถักนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมพรมสีพายค่ะ สีก็เลือกได้ตามความชอบนะคะ มีกรรไกรสำหรับตัดค่ะ เข็มทองทรงหัวเราจะถักด้านเบอร์ 3/0 นะคะ เข็มสำหรับเก็บปลายไหมค่ะ แล้วก็จะมีตะขอนะคะ แบบนี้ก็เลือกได้ตามความชอบของเราได้เลยค่ะ อีกอย่างนะคะก็จะมีปืนกาวค่ะสำหรับติดดอกไม้นะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือถักไปพร้อมกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มต้นโดยการคล้องไหมมาที่นิ้วนะคะ แล้วก็จะเหลือปลายไหมไว้ยาวนิดนึงค่ะสำหรับเย็บนะคะ จากนั้นก็จะล็อกปลายไหมก่อนค่ะ แล้วก็นำตะขอมานะคะ เข็มลอดผ่านที่ห่วงของตะขอนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ จากนั้นขึ้นโซ่ไป6นะคะ เมื่อถักโซ่ครบ6แล้วนะคะ จากนั้นก็ถัก F ลงมาที่โซ่ที่3ค่ะ ถัก F นะคะ พอ1คอ double crochet นะคะ สัญลักษณ์คือ DC ค่ะ ต่อไปก็ถักโซ่ขึ้นไป1นะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ถักโซ่2นะคะ เพื่อปิดกลีบค่ะ คล้องลงที่ช่องเดิมนะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ เราก็จะได้ใบไม้1ใบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะดึงไหมผ่านห่วงในห่วงโซ่ถัดไปค่ะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปก็ถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนที่ต้องการค่ะ ไหมจะขึ้นไป10ห่วงโซ่ค่ะ เมื่อได้โซ่ครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ถัก F ลงมาที่โซ่ที่3นับจากเข็มค่ะ ขึ้นมามี3นะคะ รวบ2ค่ะ แล้วก็รวบหมดนะคะ ต่อไปทำเป็นปุ่มนะคะ ขึ้นโซ่ไป1ค่ะ แล้วก็คล้องลงค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนใบไม้ใบแรกเราค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ปิดกลีบนะคะ โซ่2ค่ะ คล้องลงที่เดิม ดึงไหมผ่านห่วงในโซ่ถัดไปนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะพาดไหมผ่านมาด้านนี้ค่ะ ต่อไปก็ล็อกงานค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป10 ห่วงโซ่หรือว่าตามจำนวนที่ต้องการนะคะ เมื่อถักโซ่ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถักซ้ำในแบบเดิมค่ะ ถักใบไม้นะคะ ใบไม้ใบที่3เราก็จะถักเหมือนใบแรกค่ะเราก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ใบไม้ใบที่3เราจะไม่พลาดไหมไปค่ะ ต่อไปแล้วก็ถักโซ่นะคะ ถักใบที่4ค่ะ ในใบที่4นะคะ เราก็จะถักเหมือนใบที่2ค่ะจากนั้นนะคะก็จะพาดไหมไปอีกด้านค่ะ เพื่อให้ใบไม้เบี่ยงนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักใบไม้ใบที่5ค่ะ ก็จะถักเหมือนใบที่1นะคะ ในส่วนของใบไม้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ปรับได้ตามความชอบได้เลยนะคะ เมื่อเราถักใบไม้นะคะ ได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ สำหรับโซ่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ปรับได้ค่ะ ตามความต้องการของเราหรือว่าตามขนาดของดอกไม้ที่เราจะนำมาติดนะคะ จำนวนใบไม้ก็ปรับได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาถักโซ่นะคะ ที่เป็นช่วงเชื่อมงานค่ะ โซ่สำหรับคล้องคอนะคะ ขึ้นโซ่ไปตามจำนวนที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเรานะคะถักความยาวได้ตามความต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาถักใบไม้ให้เท่ากับอีกข้างค่ะ เราก็จะถัก F นะคะ ลงมาที่ โซ่ที่3 นับจากเข็มที่เรากดไว้ค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถักไปนะคะ ให้ได้เท่ากับอีกข้างค่ะ เมื่อเราถักใบไม้ได้เท่ากับอีกข้างแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่ตะขออีกด้านค่ะ ขึ้นโซ่ไป2ค่ะ ถอดเข็มออกก่อนนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงตะขอมาค่ะ จากนั้นก็ล็อกงานนะคะ 1ครั้งแล้วก็เหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บค่ะ ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเก็บปลายไหมตรงนี้กันนะคะ เก็บปลายไหมทั้งสองด้านให้เรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาเก็บปลายไหมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็เก็บปลายไหมทั้งสองด้านให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเก็บประมาณนี้ค่ะ หรือเราก็เก็บตามความถนัดของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะติดดอกไม้ค่ะ จากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะติดดอกไม้ตรงนี้กันค่ะ เพื่อนๆก็เก็บอีกด้านให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาถักดอกไม้นะคะ สำหรับติดสายคล้องแมสของเราค่ะ เริ่มต้นนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลมค่ะเลข6กลับหัวค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นไป1นะคะ ถัก X ลงไป5ครั้งค่ะในห่วงวงกลมนะคะ ดึงปลายไหมให้ชิดค่ะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงที่ห่วงโซ่แรกนะคะ นำไหมสีที่2มาค่ะ ดึงไหมสีที่2ผ่านห่วง เราจะถักเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะถัก F ลงมาที่ช่องแรกค่ะ ถักคอ1คอนะคะ ขึ้นมามี3ค่ะรวบ2ค่ะ เหลือค้างไว้ที่เข็ม2ห่วง ทำซ้ำอีก1ครั้งค่ะ รวบ2ก็จะเหลือ3ห่วงนะคะรวบหมดค่ะ ปิดงานนะคะโซ่3ค่ะ คล้องลงที่ช่องเดียวกันนะคะ เราจะทำในลักษณะของกลีบแบบนี้นะคะทั้งหมด5กลีบค่ะ ขึ้นโซ่3ค่ะ ถัก F นะคะลงที่หลักถัดไปค่ะ ทำซ้ำอีก1ครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกันนะคะ ปิดงานโซ่2ค่ะ คล้องลงที่ช่องเดียวกันนะคะ เพื่อนๆก็ถักไปอีกนะคะ3กลีบค่ะ
ดึงไหมผ่านห่วงแล้วก็ขึ้นโซ่ไป1นะคะ
ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เราก็จะดึงให้ชิดนะคะ จากนั้นเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะนำดอกไม้ที่ได้ไปติดที่สายคล้องแมสนะคะ โดยใช้กาวร้อนช่วยติดค่ะ หรือว่าในส่วนนี้เพื่อนๆจะใช้ เป็นวิธีการเย็บก็ได้นะคะ เราก็จะได้สายคล้องแมสดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ติดกาวก็ใช้วิธีเย็บติดได้เลยค่ะ ดอกไม้นะคะเราก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อที่จะได้มีแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ ทักทายกันพูดคุยกันสอบถามกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ